สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้กับเสด็จแนทนะคะเมียฝรั่ง in UK วันนี้ก็จะมาในหัวข้อเรื่องของการจดทะเบียนสมรสนะคะ ในประเทศตุรกีนะคะเพื่อนๆ กว่าจะได้มาทำคลิปนี้นะคะ เพราะว่า คลิปเมื่อ 5 เดือนที่แล้วนะคะแนทได้ โพสต์ไปนะคะ1คลิปเกี่ยวกับเอกสารการทำวีซ่านี่แหละค่ะเพื่อนๆแต่คลิปนั้นไม่ได้มีหน้าตาเอกสารตัวอย่างมาให้ดูนะคะแนทก็เลยมาทำคลิปนี้อีกครั้งนะคะเพื่อ เพื่อนๆหลายๆ FC หลายๆคนนะคะหลายๆคู่ทาง FC ทางแฟนเพจนะคะแล้วก็ทาง YouTube Channel ช่องของแนทนะคะเกี่ยวกับ คนที่กำลังเตรียมตัวจะแต่งงานมี plan ที่จะแต่งงานนะคะหลายคู่มากนะคะเกิน10คู่นะคะบอกได้เลยเกิน10คู่ก็แสดงความดีใจด้วยนะคะแล้วก็ยินดีด้วยนะคะขอให้สมหวังในเร็ววันนะคะอาจจะติดขัดนิดหน่อยเรื่องโควิดนะคะช่วงนี้แต่ก็ไม่เป็นปัญหานะคะเราก็เดินเรื่องเอาไว้ก่อนนะคะก่อนเดินทางนะคะ เดินเอกสารทุกอย่างไว้ก่อนนะคะเพราะว่ามันใช้เวลานะคะเพื่อนๆใช้เวลา 2-3 อาทิตย์บางแต่ว่าติดโควิดอยู่ช่วงนี้ไม่แน่ใจนะคะว่าจะใช้เวลาออกไปนานเท่าไหร่นะคะตอนที่เนททำน่ะใช้เกือบเดือนนะคะ 2-3 อาทิตย์นี่แหละค่ะรอนะคะแก้เอกสารแก้แล้วแก้อีกสถานทูตตีกลับนะคะเอกสารบางจุดเขาแปลไม่เหมือนเอกสารตัวจริงของเรา สถานทูตก็ตีกลับนะคะเพื่อนๆตีกลับมาที่เราเอาไปแปลนะคะ เขาก็จะแปลให้ใหม่จนเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างนะคะแม้กระทั่งลายเซ็นจุดเล็กๆก็ต้องเหมือนทุกอย่างนะคะแล้วก็ส่งกลับไปใหม่เขาก็ถึงจะประทับตาให้เรานะคะเอกสาร ที่ต้องเตรียมนะคะเพื่อนๆเอกสารแรกเลยนะคะที่ต้องเตรียมถ้าใครเคยหย่ามาแล้วใบหย่านะคะเพื่อนๆหนึ่งสำคัญเลยนะคะใบหย่าของเรานะคะแนทเคยหย่ามาแล้วนะคะ กับแฟนคนไทยนะคะ กับพ่อของลูกเนาะแนทก็หย่ากันนะคะก่อนที่จะคบกับฝรั่งนี่เนทคิดไว้แล้วนะว่าจะคบกับฝรั่งเนทก็เลยจะเริ่มคบจะเริ่มคุยฝรั่งจริงจังเนทก็ โทรนัดมาหย่าเลยนะคะก็ไปหย่ากันเพราะว่าเอกสารการหย่านี่มีระยะเวลา1ปีนะคะต้องหย่าให้ครบกำหนด1ปีก่อนนะคะเพื่อนๆถึงจะไปแต่งงานใหม่ได้นะคะ นี่แหละค่ะตามข้อกฎหมายนะคะ ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ที่แนทรู้มานะคะแนทก็ศึกษาก่อนที่จะเปิดใจรับคุยกับฝรั่งในแชทนะคะแนทก็ศึกษาเรื่องนี้เพราะว่าแนทติดมีใบหย่าอยู่นะคะ เอกสารที่2เอกสารแรกผ่านไปนะคะสำหรับคนที่มีใบหย่านะคะ เอาใบหย่าไปด้วยนะคะ ไปแปลเอกสารนะคะ ตัวจริงเท่านั้นนะคะ เพื่อนๆทุกสิ่งทุกอย่างของเราต้องเป็นตัวจริงนะคะ แล้วก็มาอันที่2ใบเกิดนะคะ ใบเกิดของเราก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะ ใบเกิดของแนทนะคะ หน้าตาประมาณนี้ อันนี้แปลเป็นภาษาอังกฤษเรียบร้อยแล้วนะคะ ใบเกิด ก็จะได้ประมาณนี้นะคะนี่แหละใบเกิด พูดถึงเรื่องใบเกิดก่อนนะคะเพื่อนๆ มีคำถามเข้ามาหาแนทเยอะมากเกี่ยวกับใบเกิดนะคะ ใบเกิดพี่ไม่มีในคลิปนั้นนะคะ แล้วก็ในเพจ Facebook นะคะ เพื่อนๆได้ inbox เข้ามาหาแนทนะคะแนทก็ตอบทุกคนนะคะ เพื่อนๆ แต่บางคนอาจจะไม่เข้าใจให้มาฟังคลิปนี้อีกรอบนะคะแนทเชื่อว่าเพื่อนๆ search คลิปนี้อาจจะเจอนะคะ ต้องเจอแหละ เพราะว่าคนที่อยากได้ข้อมูลหาข้อมูลเขา search จริงๆนะคะ เพราะว่าตัวแนทตอนที่จะแต่งงานกับแฟนคนนี้แนทก็ search นะคะ ว่าต้องทำอะไรต้องเตรียมเอกสารยังไงแล้วก็น้อยมากนะคะ ไม่ค่อยมีคนมาให้ข้อมูล ก็เลยเตรียมทุกอย่างเลยที่มีในชีวิตหอบไปเลยค่ะ อันนั้นคือบ้าหอบฟางนะคะ โบโบเบเบ้ทำไปเลยค่ะ อันนั้นไม่มีคนบอกนะคะ ไม่มีแนวทางความรู้อะไรเลยนะคะ ครั้งแรกของเรา ก็จะเป็นใบเกิดนะคะ พูดถึงเรื่องใบเกิด ใบเกิดสมมุติว่ามันก็จะมีหลายกรณีนะคะ ที่มาถามแนทใบเกิดพี่ไม่มีใบเกิดพี่หายตอนน้ำท่วมนะคะทำยังไงดีไปที่อำเภอนะคะ เอาทะเบียนบ้านตัวจริงของเราไปที่อำเภอนะคะแนะนำอำเภอบ้านที่เราเกิดนะคะ จะง่ายสุด แต่ถ้าเอาไปตามอำเภอเขตที่เราอยู่สมมุติว่าบ้านเกิดเราอยู่กาฬสินธุ์ยกตัวอย่างบ้านเกิดแนทอยู่กาฬสินธุ์อย่างเงี้ยแนทจะไปคัดลอกใบเกิดที่ลาดพร้าวอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าแนทอยู่ละแวกลาดพร้าว อ้อมน้อยสมุทรสาครเนาะเมื่อก่อนลาดพร้าวแล้วทีนี้นะก็อยู่แถวนั้นนะคะทำงานในตัวเมืองนะคะ ไม่ได้อยู่ที่กาฬสินธุ์แนทก็ไปทำตรงนั้นเขาบอกว่า ใบเกิดหาไม่เจอไม่มีข้อมูลนะคะ ก็ต้องกลับไปที่บ้านเกิดนะคะ ถึงจะทำได้นายอำเภอเขาแนะนำแบบนั้นนะคะ ที่เขตที่ลาดพร้าวแนทไปนะคะ ก็ไม่ได้แนทก็ ตีรถกลับกาฬสินธุ์นะคะ ไปคัดลอกสำเนาที่นั่นนะคะ เพื่อนๆ นั่นเลยค่ะ เอาทะเบียนบ้านตัวจริงไปนะคะ ใบเกิด ไม่ต้องมีแม่ไปเซ็นก็ได้นะคะ แต่ว่าเป็นตัวเราต้องไปเองนะคะ ใบเกิดของเรานะคะ นี่แหละค่ะ แล้วก็อันที่สองเป็นพาสปอร์ตนะคะ เพื่อนๆพาสปอร์ตก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะขอปิดชื่อนะคะ เนี่ยค่ะพาสปอร์ตของเราก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆนี่แหละค่ะพาสปอร์ตของเราถ่ายหน้าพาสปอร์ตของเรานะคะ แล้วก็เอาเล่มจริงไปด้วยนะคะเพื่อนๆเพราะว่าที่สถานที่เขารับแปลเขาจะเอาเล่มจริงของเราไปเลยนะคะ ทุกอย่างต้องเป็นตัวจริงเท่านั้นนะคะ ถ้าใบเกิดของเราไม่มีตัวจริง ให้ไปคัดลอกสำเนา แล้วก็ให้นายอำเภอประทับตาให้เรานะคะ ค่อยเอาไปแปลเอกสารนะคะสำหรับคนที่ไม่มีใบเกิดตัวจริงนะคะ อันนี้แนทแนะนำนะคะ เพราะว่าแนทเคยถามนายอำเภอมาแล้วว่าจะทำยังไง ก็ไปคัดลอกที่เขตที่บ้านเกิดนะคะ ที่กาฬสินธุ์นายอำเภอจะประทับตาให้เราสองคนเลยนะคะ ไม่ใช่แค่คนเดียวนายอำเภอใหญ่นายอำเภอรองอะไรก็ว่าไปแนทก็ไม่รู้นะคะ ว่าตำแหน่งหน้าที่เขาอะไรบ้างนะคะ แต่ว่าเขาประทับตาให้แล้วเราก็เอาไปแปลนะคะ นั่นแหละค่ะ ถึงจะได้แต่เผอิญว่าแนทมีใบเกิดตัวจริงนะคะ ตอนแรกใบเกิดหาไม่เจอหายตอนน้ำท่วมเหมือนกันนะคะเพื่อนๆแล้วก็ไปค้นเจอเก่าสมบุสมบันโอ้ยตั้งแต่ชาติปางไหนแล้วนุ่นนั่นแหละค่ะ ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆใบเกิดนะคะ ใบเกิดผ่านไปแล้วก็พาสปอร์ตผ่านไปนะคะ เอกสารที่ต้องเตรียมนะคะเพื่อนๆพาสปอร์ตผ่านไปแล้วก็ทะเบียนบ้านนะคะ ทะเบียนบ้านก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆทะเบียนบ้านนะคะ ทะเบียนบ้านของเราอันนี้เป็นแปลเอกสารแล้วนะคะ ทุกฉบับนี้ต้องมีตัวจริงนะคะ เอาตัวจริงไปนะคะเพื่อนๆไปที่สถานที่ที่เราเลือกที่จะแปลนะคะ ที่ไหนก็ได้ที่ใกล้บ้านเรานะคะ ศึกษาดีๆว่าที่ไหนราคาเท่าไหร่นะคะ ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆแล้วก็เอาไปแปลนะคะ แล้วก็ใบที่สี่ที่แนทได้เอาไปแปลนะคะ ก็เป็นใบโสดนะคะ ไปขอที่อำเภอนะคะ ใบโสดนี้ไปขอที่อำเภอนะคะเพื่อนๆขอที่อำเภอก็จะแปลออกมาได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นใบคนโสดของเรานะคะ เอาทะเบียนบ้าน เอาใบโสดการขอใบโสดนี้นะคะเพื่อนๆนะขอพูดก่อนว่าต้องเอานายผู้ใหญ่บ้านนะคะ เอาผู้ใหญ่บ้านไปเซ็นรับรองให้เราด้วยนะคะ หรือว่าข้าราชการหนึ่งคนนะคะ ในหมู่บ้านของแนทเอาผู้ใหญ่บ้านนะคะ หมู่ของหมู่ที่แนทเกิดนะคะแนทเกิดหมู่เก้าผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้าไปอย่างเงี้ยครับเกิดหมู่10ก็เอาผู้ใหญ่บ้านหมู่10ไปเกิดหมู่4ก็เอาผู้ใหญ่บ้านหมู่4ไปอย่างเงี้ยแล้วแต่เรานะคะ แล้วแต่เราสะดวกก็เอาไปเซ็นค้ำประกันให้เรานะคะ ผู้ใหญ่บ้านก็ไปกับแนทนะคะ แล้วก็ไปเซ็นให้ค้ำประกันว่าเราโสดจริง ๆนะคะนายอำเภอถึงจะออกให้เขาไม่ได้มาออกให้สุ่มสี่สุ่มห้านะคะ ใบโสด คุณไปบอกว่ามาขอใบโสดอย่างเงี้ย ถ้าไม่มีคนไปรับรองให้คุณ ไม่เอาญาติพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ ต้องเป็นข้าราชการ หรือว่า คนที่คุณรู้จักผู้ใหญ่บ้านข้าราชการนะคะ ประมาณเนี้ย เอาญาติพี่น้องไม่ได้ค่ะเพื่อนๆแนทไปถามมาแล้วแนทไปทำมาแล้วนะคะ ใบโสดนะคะ อันนี้สำหรับใบโสดเราก็ไปขอนะคะเขาก็จะไปเซ็นให้แนทก็ให้ค่าน้ำใจผู้ใหญ่บ้านที่พาไปนะคะ เป็นสินน้ำใจค่าน้ำมันค่ะเพื่อนๆประมาณนี้ค่ะ ของแนทก็จะมี5ใบนะคะ เอกสาร5ใบ5ใบ นี่ค่ะ เอกสาร5ใบ ที่ได้เอาไปทำการแปลนะคะ เอาทุกอย่างเนี่ย ตอนแรกมันจะเป็นฉบับภาษาไทยนะคะ ฉบับภาษาไทยทั้งหมดเลย แล้วแนทก็เอาไปแปล เอาไปส่งแปลที่สถานรับแปลนะคะ แล้วก็ต้องมีทุกอย่างนี้เป็นต้นฉบับนะคะ เป็นสำเนาตัวจริงนะคะ ทะเบียนบ้านเอ่ย ใบโสดเอ่ย แล้วก็จะเป็นพาสปอร์ตเอ่ยนะคะ แล้วก็จะเป็น ใบหย่าเอ่ยนะคะ ทุกอย่างเป็นตัวจริงนะคะ เป็นตัวจริง ใบเกิดก็เป็นตัวจริงนะคะ แต่ถ้าไม่มีให้ไปคัดลอกสำเนา อย่าลืมนะคะ ไปคัดลอกสำเนาใบเกิด แล้วก็ให้นายอำเภอประทับตาให้นะคะ ยืนยันว่าเป็นใบเกิดเรา ประมาณนี้ค่ะก็เอาใบเกิดไปสำหรับคนที่ไม่มีใบเกิดตัวจริงนะคะแนทเชื่อว่าหลายๆคนเจอปัญหานี้นะคะ เพราะว่าเข้ามาถามแนทเยอะมากบอกว่าใบเกิดพี่ไม่มีใบเกิดพี่หายนานแล้วพ่อแม่พี่แยกทางกันโอ้แนทตอบคำถามนี้เยอะมากนะคะเพื่อนๆอันนี้คือแนทแนะนำให้ไปที่อำเภอที่เราเกิดนะคะ เอาทะเบียนบ้านตัวจริงที่มีชื่อเราไปนะคะ แล้วก็ไปถามในอำเภอเขาจะคัดลอกให้เราแล้วเขาจะทำให้เรานะคะ มันต้องมีชื่อเราอยู่ที่นั่นนะคะ ถ้าเราเกิดที่นั่นนะคะ เขาจะมีสำเนาไว้ จะกี่สิบปีนานหลายปีเขาก็มีนะคะ เขาค้นเจอนะคะ เพื่อนๆมันจะมีประวัติของเราอยู่ที่นั่น ของแนทก็ค้นเจอนะคะ ค้นเจอแนทไปแก้นี่3รอบนะคะ บินมาสั้นอัน ขึ้นลงขึ้นลงกรุงเทพกาฬสินธุ์กรุงเทพกาฬสินธุ์นี่3รอบนะคะเพื่อนๆเพราะเลขบัตรประชาชนแม่ไม่ตรงนะคะ ต้องเอาเจ้าตัวไปอีกนะคะ เอาแค่ตอนแรกเอาแค่แม่ไปก็ไม่ได้นะคะ ขึ้นกลับไปกรุงเทพเพราะว่าแนททำงานนะคะ ขายเสื้อผ้าอยู่กรุงเทพก็ลางานไม่ค่อยได้นะคะ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ลาออกแล้วนะคะ แต่ว่าต้องทำให้ครบ1เดือน ลาออกตามกฎเกณฑ์ของบริษัทนะคะ ประมาณนี้ค่ะแนทต้องรอหลัง1เดือน แต่ว่าแนทก็พอมีวันหยุดแนทก็นั่งรถทัวร์กลับบ้านนะคะ แล้วก็ไปทำกับแม่หลายรอบมากเลยนะคะ3รอบประมาณ3รอบ เอาเอกสารทั้งหมดนี้นะคะ ไปแปลที่แนทพูดมานี้เอาไปแปลนะคะ ไปแปลเป็นภาษาอังกฤษ พอแปลเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็เอาตัวจริงทุกอย่างไปนะคะ ไปแปลเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็เซ็นเขาจะให้เราเซ็นรับรองนะคะ เขาจะมีเอกสารมาให้เรา1ใบ สถานที่แปลนั่นแหละค่ะ เขาจะมีเอกสารมาถามเราให้เรา1ใบว่าเราจะเซ็นรับยืนยันให้เขาไหมว่าให้เขาเอาไปสถานทูตไปประทับตาให้เรา เหมือนเขาเป็นตัวแทนเราอะค่ะ บัตรประชาชนเราด้วยนะคะ อย่าลืมตัวจริงนะคะ ทุกอย่างเอาไปให้เขาหมดเลย เขาจะเดินเรื่องให้เราหมดเลยนะคะ ก่อนอื่นเขาจะแปลเอกสารให้เสร็จ พอแปลเอกสารเสร็จ เขาก็จะได้รับมอบอำนาจแล้วนะคะ ใบมอบอำนาจที่เขาให้เรามาเซ็นนะคะ เราเซ็นมอบอำนาจรับมอบอำนาจให้เขาไปแล้ว เขาจะไปเดินเรื่องให้เรานะคะ เขาจะเอาเอกสารของเราทั้งหมดไปสถานทูตนะคะ ไปแปลที่สถานทูตไทย ไปแปลที่สถานทูตไทยให้เรานะคะ เพราะว่าเน็ตบอกเขาว่าพี่หนูไม่มีเวลาเลย หนูทำงานหนูลาออกล่วงหน้าอะไรหนูก็เน็ตก็ อธิบายไปนะคะ พี่เขาก็บอกว่างั้นก็เซ็นมอบอำนาจพี่จะเดินเรื่องให้ทุกอย่างเราก็จ่ายนะคะ จ่ายเป็นค่าเดินเรื่องนะคะ ตอนนั้นกี่พันเนี่ยจำไม่ได้นะคะ ประมาณกี่พันไม่รู้แต่เอกสารค่าแปลเอกสารใบละ300นะคะ ตอนที่เน็ตแปลนะคะ3 ปี 2 ปีที่แล้วนะคะ 2-3 ปีที่แล้วค่ะ 2 ปีกว่านี่แหละ ถ้าจำไม่ผิด ประมาณนี้ค่ะ ใบละ400ถ้าใบไหนแปลยากหน่อยเหมือนใบเกิดอย่างเงี้ย มันก็จะใบละ600ประมาณนี้ค่ะ ถ้าแนทจำไม่ผิดที่แนทแปลนะคะ อยู่ที่สถานที่แต่ละราคาไม่เหมือนกันนะคะ บางที่ก็400บางที่ก็300บางที่ก็600แล้วแต่บางที่ก็พันก็มีนะคะ เพื่อนๆที่แพงๆมีค่ะ จะเป็นประมาณนี้อยู่ที่เราเลือกนะคะ เลือกสถานที่ที่เราจะไปแปลนะคะ เขารับแปลนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เอาไปแปลเขาจะไปแปลให้เรา พอแปลให้เราเสร็จ เขาจะเอาเอกสารทั้งหมดส่งไปที่สถานทูตนะคะ เพื่อนๆ เพื่อทำการตรวจสอบและประทับตานะคะ สถานทูตเขาก็จะใช้เวลาทำการประมาณ1อาทิตย์ถึง2อาทิตย์นะคะ2สัปดาห์ประมาณนี้นะคะ ตรวจสอบให้เรา แล้วใบไหนผ่าน เขาจะประทับตาให้เราแบบนี้นะคะ ประทับตาให้เราแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ทุกใบนะคะ ทุกใบ จะประทับตาให้เราแบบนี้เลยนะคะ ปึ้งปึ้งปึ้งประทับตาให้ทุกใบเลยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ อันนี้พาสปอร์ตเขาก็จะประทับตาให้เรานะคะ ตาคุดของสถานทูตไทยเรานะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ใบโสดนะคะ เขาก็จะประทับตาให้เนี่ยแบบนี้นะคะ ทุกใบเลย อันนี้ทะเบียนบ้านนะคะ เขาก็จะประทับตาให้เรา ทุกใบเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ ใบหย่าด้วยนะคะเพื่อนๆของแนทประมาณนี้ค่ะ พอเสร็จจากสถานทูตไทยปุ๊บเอกสารทั้งหมดจะตีกลับมาที่เจ้าหน้าที่รับแปลนะคะ เขาก็จะโทรบอกแนทว่าเอกสารได้แล้วนะน้องน้องเข้ามารับได้เลยอะไรเงี้ย แนทก็ ไปรับนะคะ ตอนนั้นเบ็ดเสร็จแล้วแนทจ่ายไปประมาณ รวมทั้งสองสถานทูตแล้วก็ประมาณ 5-6 พันประมาณนี้ค่ะ 5-6 พันไม่เกินนี้นะคะ เพราะว่าสถานทูตตุรกีนะจำได้ว่าแนทจ่ายประมาณ 3,000 นะคะ แฟนแนทเป็นคนจ่ายเพราะว่าไปทำด้วยกันนะคะ ที่สถานทูตตุรกีในไทยนะคะ พอหลังจากที่เราได้เอกสารทั้งหมดที่ร้านแปลเอกสารแล้วนะคะ เราก็เอาไปแปลนะคะ ที่สถานทูตตุรกีนะคะ ในไทยนะคะเพื่อนๆอยู่ที่ รัชดาหรืออโศกเนี่ยแหละค่ะ ไปแนทนั่งแท็กซี่ไปหลงนะคะ เพื่อนๆไปลงตรง BTS ค่ะ หลงห้วยขวางอะค่ะ หลงเขาพาไปไม่ถูกนะคะ มันเป็นซอกซอยเล็กๆไปอย่างเงี้ยค่ะ เขาไม่รู้ แล้วทีนี้ก็เลยลงไปถามวินมอไซค์นะคะ เพื่อนๆกับแฟน ถามว่าไปสถานทูตตุรกีนะคะพี่เขาพาไปเลยนะคะแป๊บเดียวมันจะเป็นซอยเล็กๆลึกๆเข้าไปเป็นเหมือนหมู่บ้านจัดสรรนะคะเป็นรั้วใหญ่ๆยาวๆเข้าไปอยู่ลึกๆนู่นมอเตอร์ไซค์รู้นะคะ แนทนั่งวินมอเตอร์ไซค์ไป50 บาทนะคะ2คันกับแฟนแฟนไป1คันแนทไป1คันนะคะไม่ได้ไปคันเดียวกันมาเนี่ยค่ะก็เอาไปประทับตาวันนั้นเลยนะคะแฟนแนทเข้าไปแล้วเขาก็ไปพูดภาษา ตุรกีบ้านเขาเลยค่ะกับเจ้าหน้าที่แล้วเขาก็ตรวจสอบแล้วเขาก็ประทับตาให้เลยค่ะจ่ายตังค์แล้วก็เอาเอกสารมาได้นะวันนั้นเลยนะคะเอกสารที่ไปแปลที่ตุรกีนะคะไม่ใช่ที่ไปแปลที่ไปประทับตานะคะที่สถานทูตตุรกี ไปปุ๊บแฟนแนทจ่ายตังค์ เขาประทับตาให้เลยค่ะเพื่อนๆแล้วเขาแนทก็เอาเอกสารทั้งหมดอุ่นใจแล้วนะคะพอได้เอกสารทั้งหมดนี้คืออุ่นใจก็เตรียมตัวบินไปแต่งงานได้แบบอุ่นใจแล้วนะคะว่าไม่ต้องกังวลว่าฉันจะต้องบินกลับมาทำอันนี้ไหมจะต้องเป็นไม่ต้องแล้วนะคะถ้ามีเอกสารที่ครบทั้งหมดแล้วและแนทก็จะมีข้อแนะนำอีกหนึ่งข้อนะคะเพื่อนๆพอเพื่อนๆได้เอกสารทั้งหมดมาแล้วมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะมีทั้งสถานทูตไทยนะคะแล้วก็สถานทูตตุรกีในไทยนะคะประทับตาให้เราทั้งสองแผ่นเลยนะคะทั้งสองสถานทูตเลยนะคะแต่ละแผ่นจะมีสองตาประทับแบบนี้ทุกแผ่นเลยนะคะจะเหมือนกัน จะเป็นแบบนี้เหมือนกันและแนทก็จะมีข้อแนะนำเพื่อนๆนะคะอยากให้เพื่อนๆถ่ายเอกสารไว้นะคะ อย่างละกี่ใบก็ว่ากันไปจะถ่ายไว้เถอะค่ะถ่ายเอกสารเก็บไว้อันนี้เป็นเอกสารที่แนทถ่ายเก็บไว้นะคะเผื่อได้ใช้นะคะเพราะว่าเผื่อเรา ไปหางานเผื่อเราต้องใช้นะคะเผื่อขาดเผื่อเกินนะคะมีดีกว่าไม่มีนะคะพอแนทได้เอกสารทั้งหมดมาแนทเอาไปถ่ายเอกสารไว้เลยนะคะอย่างละ5-6ใบหรือ10ใบแล้วแต่นะคะเป็นปึกๆเลยนะคะแนทมีเอกสารพวกนี้นะคะเผื่อเราได้ใช้ในโอกาสในวันข้างหน้านะคะเพราะว่าเราบินไปประเทศเขาแล้วนะคะ ถ้าเราเอาสำเนาเอาทุกอย่างไปยื่นเขาแล้วในอำเภอเก็บไว้เรา ถ้าเราไม่ได้ถ่ายเอกสารไว้อะพอถึงเวลาที่เราจะต้องอยากจะใช้อีกอะ มันจะลำบากนะคะเพื่อนๆแต่ถ้าเรามีเอกสารที่ถ่ายไว้แล้วพอเราอยากจะใช้มันก็จะง่ายกับเรานะคะเหมือนอย่างแนท มาไปพอไปอยู่ตุรกีนะคะประมาณ 5-6 เดือนนะคะก็ย้ายไปอยู่บาเลนกับแฟนนะคะเพราะว่าแฟนทำที่ airport นะคะที่บาเลนทำสนามบินนะคะ แล้วก็ไปย้ายไปอยู่นู่นไม่ได้ทำงานค่ะอยู่แต่ในบ้านเป็นแม่บ้าน แต่ว่าเนี่ยก็พูดภาษาอาหรับก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้เขาภาษาอังกฤษก็งูปลาปลานะคะแต่ว่าส่วนมาก เขาจะพูดอาหรับนะคะ พูดภาษาอังกฤษบ้างนะคะ ตามห้างตามอะไร แต่ว่าคนอาหรับนะคะ ประเทศบาห์เรนส่วนมากเขาจะคุมหน้าคุมทุกอย่างนะก็หางานทำยากนะคะเนี่ยก็คุยกับแฟนว่าเราเปลี่ยนประเทศกันเถอะ เราไป อยู่ประเทศที่เขาพูดภาษาอังกฤษเถอะแนทพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้นะคะเพื่อนๆ ตอนที่ได้แฟนคนนี้ แต่ว่าโชคดีที่ว่าแนทเรียนแนทศึกษาใน YouTube แนทเปิดอาจารย์นั่นอาจารย์นี่ที่เขาสอนนะคะแนทก็พอพูดได้บ้างนะคะ สื่อสารได้นะคะ แต่ accent หรือสำเนียงของแนทนี่คือไม่ได้เลยนะคะ กกลิ้นนี่คือไม่ไปเลยนะคะ เป็นสำเนียงภาษาไทยเลยนะคะ แต่ว่า แฟนเข้าใจนะคะ เพื่อนๆรอบข้างที่ทำงานที่อังกฤษก็เข้าใจนะคะ ที่ UK ก็เข้าใจ แต่คำไหนที่เขาไม่เข้าใจเขาก็จะถามเราอีกรอบนะคะแนทก็จะ speak อีกรอบนะคะตอนแรก อายมากเลยนะคะ ในการ speak เนี่ยในการพูดเนี่ยอายมากเลยค่ะนิสัยคนไทยจะเป็นคนขี้อายใช่ไหมคะอายจริง ๆ ค่ะเนี่ยก็สลัดอันนั้นทิ้งออกไปเลยเนี่ยก็พูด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 เป็นลิ้นพันกันเลยค่ะ พูดผิดพูดถูกผิดหลัก grammar ไม่ต้องไปสนใจค่ะ พูดเถอะค่ะ แล้วก็เรียนเถอะค่ะ ถึงเราจะอยู่บ้าน เปิด YouTube เปิด อะไรก็ได้ค่ะ Dictionary เปิดหนังสืออ่านนะคะ เรียนศึกษาเถอะค่ะภาษาอังกฤษ ถ้าไปอยู่ตุรกีก็ศึกษาภาษาตุรกีไว้บ้างนะคะเผื่อสื่อสารกับพ่อผัวแม่ผัว ญาติญาติเขาอะไรเงี้ยค่ะ นี่ค่ะ เอกสารทั้งหมดของวันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะไปสู่การขอแต่งงานนะคะ การจดทะเบียนสมรสนะคะเพื่อนๆนำเอกสารทั้งหมดที่ได้ที่แนทบอกนี้นะคะ ไปจดทะเบียนสมรสที่ประเทศตุรกีนะคะ พอได้เอกสารนี้ก็บินนะคะ เตรียมบินเลยค่ะแนทเดินเรื่องล่วงหน้าประมาณ1เดือนนะคะพอแนทรู้ตัวแล้วแฟนแนทขอแต่งงานและแนทก็เดินเรื่องเอกสารพวกนี้1เดือนนะคะ พอไปถึงประเทศตุรกีปุ๊บ จะไปจดเลยณ ที่เขตไม่ได้นะคะเพื่อนๆต้องไปแฟนแนทพาแนทน่ะ ไปที่เขตที่อิสตันบูลนะคะ ที่เขตไปขอวันแต่งงานก่อนนะคะเพื่อนๆในอำเภอที่นั่นเขาก็จะตรวจสอบเอกสารของเราที่เราเตรียมไปนะคะเขาจะตรวจสอบหมดเลยนะคะเขาก็บอกว่าไม่ได้นะ ฉันอ่านไม่ออก ฉันไม่รู้เรื่องหรอกเนี่ยว่ามันเป็น เอกสารจริงหรือเอกสารปลอมหรืออะไรทั้งที่มีตาประทับตาของสถานทูตตุรกีแล้วนะคะเพื่อนๆแนทงงมาก แฟนแนทก็แบบโมโหมากตอนนั้นว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ เขาก็เลยบอกว่าคุณต้องเอาเอกสารเนี่ยไปแปลเป็นภาษาตุรกี เอ้ยเจริญพรค่ะเพื่อนๆ แฟนแนทก็ไปนางก็รู้จักที่หนึ่งนะคะ มันเป็นเหมือน government เหมือน สถานที่สำคัญของข้าราชการเขานะคะ ที่เขตนั้นนะคะ นางก็ไปแล้วก็เอาเอกสารทั้งหมดเนี่ยไปเขาก็แปลให้แป๊บเดียวค่ะ แปลออกมาให้แป๊บเดียวเพราะเอกสารทุกอย่างเนี่ยมันมีตาประทับอยู่แล้ว เราไม่ต้องกังวลนะคะ ถึงจะแปลใหม่ที่นั่น แต่ไม่มีตาประทับไทย แล้วก็อันนี้ตาประทับตุรกีในไทยไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเรามีเอกสารที่เราเตรียมไปอยู่แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ของเนี้ยก็จะเจอปัญหานี้นะคะ พอไปถึงที่นั่นจะเป็นแบบนี้นะคะ ที่เขตนี้นะคะ แต่ว่าเขตอื่นเขาก็รับนะคะ นางไม่ได้โทรไปแค่เขตนี้นะคะ แต่เราไปที่เขตนี้เพราะว่านางเกิดที่นั่นนะคะ เราไปจดที่เขตนี้นะคะ แต่พอนางโทรไปหาเจ้านายอำเภอเขตอื่นนายอำเภอเขตอื่นบอกว่าถ้ามีตาประทับทั้งสองประเทศแล้วก็คืออนุมัติทุกอย่างคือผ่านค่ะ จดทะเบียนได้ค่ะ ไม่ติดขัดอะไร ถ้าเรามีเอกสารทั้งหมดที่ครบอยู่ในมือนะคะนายอำเภอก็จะให้ใบให้วันนะคะ ให้เราเซ็นรับวันนะคะ วันแต่งงานของเรานะคะ ที่นั่นเขาจะเรียกวันแต่งงานนะคะ หรือวันจดทะเบียนสมรสนะคะ ก็จะเป็นเล่มแบบนี้นะคะ เล่มการจดเล่มทะเบียนสมรสที่ประเทศตุรกีจะเป็นประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ เล่มสีแดงๆนะคะ เปิดออกมาก็จะมีรูปนะคะ รูปแนทรูปแฟนนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ จดทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะคะ พอถึงวันให้แต่งชุดสวยๆนะคะ ขอบอกก่อนว่าไปจดทะเบียนสมรสนี่ไม่ว่าแต่งตัวโบ๊ะเบ้ๆไม่ได้นะคะเพื่อนๆแนทเป็นนะคะ วันที่แนทจดทะเบียนสมรสนี่แต่งตัวขี้กากมากเลยนะคะ เสียใจมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ ไม่รู้นะคะ ไม่มีประสบการณ์แนทไม่รู้ว่าต้องเป็นยังไง น้องสาวแฟนก็งงว่าทำไมแนทแต่งตัวแบบธรรมดาชิลมากเลยค่ะแนทไม่ได้สนใจฟ้าดินอะไรเลย ไม่รู้เลยว่าจะต้องขึ้นไปบนเวทีนะคะเพื่อนๆ พอไปถึงนี่ต้องขึ้นไปบนเวทีนะคะ ถ้าเราพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ไม่ค่อยได้แนทพูดไม่ค่อยได้ไม่ค่อยเก่งนะคะ พูดภาษาตุรกีไม่ค่อยได้ ให้หาล่ามไปหนึ่งคนนะคะ หาล่ามภาษาไทยหรือว่าล่ามภาษาอังกฤษไปก็ได้ เพราะว่าอย่างน้อยคุณต้องพูดได้แหละ yes กับ no ตอบ yes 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 ไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆได้เขาบอกเลยแฟนแนทบอกว่าเขาจะถามอะไรมาก็ช่างเธอตอบ yes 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 เลยนะแนทก็บอกโอเคโอเคเขาก็หัวเราะกันนะคะ คนข้างล่างเต็มเวทีเลยนะคะแนทไปจดตอนช่วงเวลาปกติไม่ได้มีโควิดนะคะ โอ้คนนี่รอต่อคิว นั่งรอต่อคิวจดทะเบียนสมรสเหมือนแนทเนี่ยค่ะ หลายคู่มากแล้วแต่ละคู่นี่แต่งตัวเหมือนวันแต่งงานเลยนะคะเพื่อนวันแต่งงานใส่ดอกไม้ ใส่เดรสใส่อะไรผู้หญิงนี่สวยมากเลยค่ะมีแนทคนเดียวแบบ กะโหลโปเปมากเลยนะคะ ไปแต่แนทก็ไม่ได้สนใจอะไรค่ะแนทคิดแค่ว่าขึ้นไปจดทะเบียนสมรสเสร็จแล้วก็เสร็จนะคะ แล้วก็ไปจัดพิธีแต่งงานอีกรอบนึงนะคะ อีกวันหนึ่งนะคะ เราก็ได้ฤกษ์ได้ยามเราก็ไป แต่งงานกันอีกวันหนึ่งนะคะ เป็นพิธีที่แนทต้องใส่ชุดเจ้าสาวอะไรเป็นทางการนะคะ ประมาณนั้นก็จะเป็นเล่มแบบนี้นะคะ อันนั้นคือการจดทะเบียนสมรสนะคะ ทะเบียนสมรสนี่แหละค่ะ จะนำไปสู่ การขอวีซ่านะคะ วีซ่าแต่งงานนะคะ เพื่อนๆ นี่แหละค่ะ คลิปนี้ยาวแล้วนะคะ เอาไว้คลิปหน้านะคะ เพื่อนๆ ถ้าอยากรู้เกี่ยวกับการขอวีซ่านะคะ อันนี้เดี๋ยวน่าจะมาทำคลิปให้ดูคลิปหน้านะคะ อาจจะไม่ใช่คลิปติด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 กันนะคะ อาจจะเป็นคลิปนู่นๆนะก็ ดูเวลาแล้วก็ แบบว่า ความแบบพร้อมๆของแนทด้วยนะคะ ที่จะออกมาพูดนะคะ อันนี้ก็คือประสบการณ์นะคะ ที่แนทพูดมาคือจากประสบการณ์ของแนทโดยตรงเลยนะคะ เพื่อนๆ ใครมีคำถามหรือว่ามีอะไรก็ ทิ้งคอมเมนต์ไว้นะคะ เขียนไว้เลยแนทก็จะตอบนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ชอบช่องของแนทนะคะ แล้วก็ติดตามเป็นกำลังใจให้แนทมาตลอดนะคะ ทั้งในแฟนเพจสะใภ้ตุรกีนะคะ netsy.uk นะคะ แล้วก็ช่อง YouTube เสด็จแนทนะคะของแนทนะคะ เพื่อนๆได้คอมเมนต์มาแล้วก็ขอบคุณหลายๆกำลังใจนะคะ ถึงจะน้อยคอมเมนต์แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าถึงจะน้อยคอมเมนต์แล้วก็คนติดตาม แต่ก็เป็นกำลังใจแล้วก็เป็นแรงขับเคลื่อนให้แนทได้ออกมาทำคลิปดีๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆบางคลิปอาจจะมีสาระไม่มีสาระก็ปะปนกันไปนะคะเพื่อนๆแต่อันนี้คือสำหรับสะใภ้ตุรกีนะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆคนจ้า คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แนทด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้ามีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และก็คอยติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันในคลิปถัดไปด้วยนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ยาวแล้วนะคะ 25 กว่านาทีนะคะ แต่ว่าสาระเน้นๆนะคะ แล้วก็มีประโยชน์ล้วนๆนะคะสำหรับ สาวๆที่กำลังจะแต่งงานนะคะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย